pha singhเหลียว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาติที่มีลักษณะโดดเด่น มองเห็นเป็นรูปร่างคล้ายสิงห์กำลังเหลียว ปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้เกิดจากการทรุดตัวของผืนดิน จนกลายเป็นรอยชั้นของหิน ที่มีลักษณะคล้ายเสาหินเป็นดินลูกรัง เสาถูกยึดด้วยเนื้อดินเหนียวลูกรังปนกรวดหิน มีหลายจุดที่มีรูปร่างคล้ายกำแพงโรมัน ตามตำนานเล่าว่า ถ้าเราขึ้นไปที่ยอดดอยสิงห์เหลียว จะมองเห็นม่อนหินดินขอ ซึ่งม่อนหินดินขอนี้มีตำนานว่าเป็นที่ฝังสมบัติตรงตามหลักฐานชิ้นหนึ่งในหนังสือดัชนีเมืองที่มีกล่าวไว้ช่วงหนึ่งว่า ในเขตอำเภอฮอดจะมีที่ซ่อนสมบัติอยู่ในเขตตำบลบ้านตาลสองแห่ง หนึ่งในที่นั้นคือที่ผาสิงห์เหลียว ประวัติตำนานนี้มีมานานกว่าพันปีแล้ว และปัจจุบันคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ก็ยังคงมีความเชื่อนี้อยู่ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีคนเล่าว่าก่อนหน้านี้เคยมีผู้พบถ้ำอยู่ในพื้นที่นี้ แต่ปัจจุบันกลับไม่มีใครหาถ้ำนั้นเจอ ว่ากันว่าถ้าหากใครสามารถหาพบได้ จะเจอกับผู้คุ้มครองที่มีลักษณะคล้ายพญานาค หลังจากผ่านผู้คุ้มครองไปได้ ก็จะเจอกับประตูทางเข้าที่มีเฟืองขนาดใหญ่ การจะหยุดเฟืองนี้ได้ต้องใช้ไม้ซุงหลายร้อยท่อนในการค้ำ หากสามารถผ่านเข้าไปได้ จึงจะพบกับสมบัติด้านใน สำหรับการเดินทางไปยังผาสิงห์เหลียว เริ่มต้นจากอำเภอฮอด ใช้ถนนสายฮอดดอยเต่า หรือทางหลวงหมายเลข 1103 มุ่งหน้ามาทางอำเภอดอยเต่า ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านตาล เข้าไปจนถึงบ้านตาลใต้ เลี้ยวซ้ายตรงทางแยก ผาสิงห์เหลียว อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ 3 กิโลเมตร หลังจากนั้นนักท่องเที่ยวสามารถเดินลงตามบันไดไปถ่ายรูปที่บริเวณระเบียงด้านล่าง ซึ่งเป็นจุดที่มองขึ้นไปบนหน้าผา จะเห็นหินที่มีรูปร่างคล้ายสิงห์เหลียวได้ชัดเจนที่สุด นอกจากนี้หากต้องการถ่ายรูปผาสิงห์เหลียวระยะไกล ก็จะมีทางเท้าให้เดินไปทางทิศเหนือ จะเห็นผาสิงห์เหลียวอีกรูปหนึ่ง คล้ายกำแพงโรมันอย่างชัดเจน